กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมพกพาอีกแล้ว มา เดี๋ยวเราไปเล่น อ่า พี เอส พี กันดีกว่า อืม รู้สึกว่าเกมมันๆนี่ มีหรือเปล่าวะ ดราก้อนบอล โอเค สิเจโดเมโวบันไดนำโคโอ้โหยภาพก็ดูชัดดีนะ แต่ว่า แต่ว่าตอนอยู่ในเกมก็มันไม่ได้ไม่ได้ชัดขนาดนี้นั่นเองนะ ทรังมีช็อตกันเล่นด้วย ว้าถ้าไม่ตายว่ะดาบูร่า จอมันบูอืมโอเค โอเค อันนี้พอโอเคครับ ใส่ชื่อ ใส่ชื่อไงวะ X เหรอโอเคอืมภาษาอังกฤษซะด้วยเอาเชี่ย กดผิด อันนี้ อ๋อ เป็นแบบอันนี้ อันนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ อืม บาดักว่ะ เออ ก็ทำไม่ทำไม่ฮ่อ เปิดอติแม่งเลย สัตว์ตายซะ จับ จับ จับไงวะ นี่ เฮ้ย ปับ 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 อืม ปับ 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 อืม บอลกิงกิ <laughs> ยับเยิน ต่อ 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 โอ้โห เจอเวจิโต้เย็ดคก <laughs> ตัว ตัวตึง อืม อืม มัน มันแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่ายังไงวะ เอ้ย โอ้ ไม่โดน เชี่ยไปไม่ได้ไง ไม่โดนไอ้เหี้ย ซุปเปอร์ไซย่ายังไงวะ นี่ไง แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่ายังไง กูไม่รู้วิธีแปลง เออ โอ้ย คุยอะไรจะเอากูมาละ อัดบอลยิงกี่ใส่แม่งเลย <laughs> นี่ไง ไม่ตายด้วยนะ อืมอืม มันแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่ายังไงวะ อยากรู้เหลือเกิน โอ้เจอเบจิต้าว่ะ อืม โอ้ย โอ้ย เออ ต่อยกูปิวเลยแค่ อืมอืม เออ มันกดตรงนี้ป่าวะ ไม่ใช่เว้ย ไม่รู้จริงๆว่ะ ซุปเปอร์ไซย่าแม่งแปลงไม่ได้ กูแปลงไม่เป็น ไอ้เวรนี่ ตายซะ อืม โดนเหมือนกัน เอาขึ้นเตากูไปแดก อืม เฮ้ย ไปโดน เชี่ยเอ้ย ตีไง อืม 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 นี่ไง อัดยัง <laughs> อัดจ้อๆเลย อยากแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่ามันแปลงไงวะ โอ้โห แปลงไงวะ กดแมงมั่วๆก็หาไม่เจอว่ะ ใครรู้บอกหน่อยนะ <laughs> ไม่รู้จริงๆว่ะ อืม เออ มึงอะไรนักหนาฮะ มึงจะเอาเหรอฮะ ไอ้เหี้ยแดกขึ้นเตากูไปก่อนเลย อืม ปับ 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 ชาร์จต้ม <laughs> ชาร์จก้อนมักเอฟอะ ซุนโกฮังเหรอ ก็มาดิ ต่อยเตะทิ้งหมดอ่ะ อืม เออ อุ้ย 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 กดไงวะ กดไง โห ปับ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  อืม กูขอ ยัดแบบใกล้ๆดิ <laughs> อืม มึงอะไร อืม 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 ซ่าเหรอ เฮ้ย แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่ายังไงวะ กูอยากแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วเนี่ย ไม่รู้วิธีแปลงเลย โอ้โห เจอคูลเลอร์ มาดิ มาดิ ไอสัตว์ เอาขึ้นต่อไปแดกก่อนเลยขั้นแรก อืม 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 โอ้ ถ้าเล่นเป็น เพ ทู นี่น่าจะมันนะคุณผู้ชม อืม เพ ทู อ่ะ เพ ทู อ่ะ เออ แต่ว่าจอมันเล็กเกินไปนิดนึงนะ อืม เออ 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 แปลงร่างไง แปลงร่างไง บอกกูหน่อย บอกกูที กดไง อืม กดมั่วแล้วเนี่ย แปลงร่างไงวะ เออ โอ้ย เหี้ยคูลเลอร์มันก็เกินไปบางทีอะ เออ เออ แพ้ว่ะ โอ้ ไม่รู้วิธีแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่านะ สวยไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็สนุกอยู่นะ เกมเนี้ยใช้ได้เลย โอเค กด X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  เหรอ โอเค เกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้ มันดี แต่แม่งกูไม่รู้วิธีแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่านะ เออ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม